เอฟเอฟเป็นอะไรมา
ทำ ซี เอส อาร์ ไง
<laughs>
เพื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ซี เอส อาร์ ย่อมาจากคำว่า ย่อมาจากอาสากเหรอย่อมาจาก ซี เอส อาร์ ย่อมาจากคำว่า
Corporate Social Responsibility ครับ
ซึ่งหมายถึงการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อให้เกิดความสำคัญต่อสังคม ด้วยการใช้ทรัพยากรที่มีในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทำไมอ่ะ มึงก็ไปกับกูอีก
เออ <laughs> ลืมอัดคลิปลืม
อ๋อ
ลืมลืมลืมอัดเปิด
เรือเปิด
อ่ะ
เออ
ไหนย้อนไปดูดิว่าเราทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เวลาแจกอ่ะสองคนจะต้องได้คนละสิบ
เต้ตื่นเต้นไหมเต้ เธอไม่ตื่นเธอไม่ตื่นเต้นนะ
เต้นเต้นอะไรเต้นไม่ได้ทำอะไรเลย ที่ถามพวกรู้ดีกว่า
เบสตื่นเต้นไหมเบส
ไม่เลยร้อน
ร้อน <laughs> รีบลงเรือ ที่พายเรือ
ไปอยู่ตรงนู้นอ่ะขยับ ลูกขยับไปอยู่ไกลๆอ่ะเพราะเรียนกูเป็นเรียนอันนี้
แล้วมึงไม่เดินออกไปอ่ะ
เอ้า
เออ
เหมือนองครักษ์เลย
<laughs>
มืดจัง
วอล์ก
หลายวอล์กค่ะ
อ๋อมีหลายวอล์ก
เดี๋ยวให้หยงถ่ายบนเรือแล้วกัน
อันนี้ก็คุมทั้งเรือเลย
บรรยากาศวุ่นวายนะฮะ
ไม่ไม่เราซื้อมา
ไม่
สรุปตอนนี้ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะพาเพื่อนลงเรือ ตอนนี้เรือมีสองลำลำละห้าคน แล้วก็มีพี่ๆทีมงานลำละหนึ่งคนลงไปด้วย เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาเองนะคะ งานตอนนี้ถ้าเป็นสิบคนสิบเอ็ดคนฝั่งนี้ก็จะเป็นงานเก็บขยะภายในคลอง ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าภายในกิจกรรมมันจะมีอะไรบ้าง
กำลังลงเรือกันแล้ว
นั่นไม้พายใช่ไหม เฮ้ยเอาเอาเอาไม้เนี่ยให้ลำนู้นบ้างดิ
แบ่งไม้ให้ลำนู้นด้วยนะ เฮ้ยออมออมอย่าไปเข้าไม้เอาไม้ให้ฝั่งนู้นก่อน
แล้วทำไมพายเบสแปลกๆวะ ของจริงเนี่ยเบสทำไมเบสไม่นั่งลงอ่ะ
บ๊ายบายโชคดีนะ
ไปแล้วฮะ
ทีนี้ก็ถึงคนแจกแมสแล้ว
อ่ะคนจากแมสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนแจกแมสอยู่นู่น
อ้าว
นี่ นี่นี่คนแจกแมส
คนจากแมสนะ
มีอยู่สาม โอเคงั้นงั้นแบ่งงั้นแบ่งกันไปเป็นเป็นคู่คู่ก็ได้
แล้วสองฝั่งนะ
เรือสองฝั่ง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม
เดินครับเดิน ครับ
เหาะเหาะต้องเหาะแล้ว
ต้องห่อไป
เรียกเมฆสีทองมา ก็คนดีนะ
นักศึกษามาแจกแมสแล้ว
น้องเห่า
มหาลัยนอนนะครับ ขอบคุณครับ
มาแจกแมสนะครับ
ขอบคุณครับ
มีน้องๆนะฮะแล้วก็มีเรือด้านหลัง
ค่อยๆดีลูก
สวัสดีครับแจกแมสนะครับจากมหาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเงาเงาเว้ยไม่ต้องทางการก็ได้แบบชิวๆไปเลย
โอเค พบกับสกายนะวันนี้เรามาแจกแมสกันที่ชุมชนอะไรนะฮะ
เฮ้ย ผมไหนอะ ผมไหนอะ
สวัสดีครับจากมหาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ ตอนนี้เราก็แจกแมสไปได้เกือบค่อนหมู่บ้านแล้ว
เราเดินมากี่นาทีนะ
จากที่เดินมาประมาณสิบวัน
สิบวันแล้วเหรอ
ใช่สิบวันแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนวัดเขียนเขตนะครับ
<laughs>
ซึ่งเราอยู่มาสักพัก
โอ้โห คือปกติส่วนมากคนก็ก็จะรู้จักกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
จ้า
บีม
ไม่มีตังค์
อย่างสีเหลือง
เอ่ออะไรแมงโก้ ตัดเลยครับ
ไม่ได้
ครับ
เผื่อคนไม่รู้ว่าเราเราแจกแม็กกันทั้งหมดหนึ่งพันชิ้นนะฮะประมาณหนึ่งพันชิ้นครับผม เราแจกแค่ชาวบ้านนะครับผม
อะไร
เนี่ยก็ให้
เอาแมสมาแจกครับจากมหาลัย
ให้สุดหล่อเราไปแจกนะ
กรุงเทพนะครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ คนพายเรือยอชต์
เรือยอชต์แบบบ้านๆนะ
นี่ค่ะ คนพายเรือ
ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาสิบห้าวันแล้ว
แล้วก็ สิบห้าวันแล้วเหรอ
ใช่
เกิน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
กินน้ำได้กินข้าวกินน้ำบ้างไหม
ยังเลยจริงๆ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเลยปาก
เราอดข้าวอดน้ำมาสิบห้าวันแล้วจริงๆเราติดอยู่ในชุมชนแห่งนี้
จริง
ทุกคนเอาใจช่วยนะว่าเราจะออกไปยังไง
เหมือนเหมือนเหมือนกำลังเหมือนกำลัง survival วันนี้ก็กิจกรรมมันก็จะมีอยู่สองกิจกรรมก็คือกิจกรรมที่เห็นเมื่อกี้นี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกิจกรรมลงเรือเพื่อเก็บขยะภายในคลองกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราเสริมเข้ามาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้วยความที่ว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะมีความไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับด้านไวรัสหรือว่าด้านอะไรพวกนี้ทำให้แบบว่าคนในชุมชนอาจจะมีความปลอดภัยแต่อาจจะน้อยก็เลยคิดว่าเราควรที่จะแจกแมสเพื่อสร้างความปลอดภัยทำให้ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นแล้วก็เสริมสร้างให้สิ่งแวดล้อมที่ในภายในชุมชนเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นแทนที่จะมีไวรัสอยู่ข้างใน
บินแล้วนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เราเจอสัตว์ร้ายตัวนึง
นะ จะสไลด์
Oh no!
อุ้ย
ความเร็วมันวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs> อยู่ทำอะไรอ่ะ
อินเสิร์ตหมาไง
<laughs>
ทำไมเรือเรามันเอียงไป อะไรคิงเทนะ มันบรรยากาศตรงไหนไว้ ได้จ้า
เออเสร็จแล้ว กลับไปทีนี้ เพื่อนๆก็เสร็จแล้วจ้า
ครับว่าไงครับ อะไรนะ
ทำแล้วแล้วทำทำอะไรต่อนะครับเนี่ย
ทำอะไรต่อเหรอเราเหลือทำอะไรอ่ะแจกแมสแล้วก็เดี๋ยวมีกล่าวขอบคุณใช่ครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติม
ไปฮะไม่ต้องจวนจานเดี๋ยว
เดี๋ยวมีส่งมอบแมสอีกนิดนึงครับ
สุดนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ ไปดูคลิปเบื้องหลังได้นะคะ
โอ้ย เบสเป็นไงบ้างเบส
อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวขออนุญาตสรุปกิจกรรมเนาะนะครับก็ เอื้อเฟื้อสละเวลานะครับให้น้องๆนะครับในรายวิชาของผมเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะครับซึ่งเป็นในรายวิชาความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งจะต้องมีก็เด็กๆคือวันนี้ที่ได้มาลงมือทำเนี่ยก็คือได้ออกแบบรูปแบบกิจกรรมด้วยตนเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ ได้ลงพื้นที่มาทำกิจกรรมกันจริงๆซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งในส่วนของการสร้างในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีในส่วนของมุมของนักศึกษาของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในฐานะที่ทำในส่วนของการบริการวิชาการเนี่ยก็จะลงพื้นที่มา มาทำกิจกรรมตรงนี้บ่อยๆเป็นประจำเสียสละ นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย